ผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูดผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญามีความอ่อนน้อม แต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเอง
เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ผู้มีเกียรติ กับผมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ได้เข้าชื่อเสนอยติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ มีพฤติการอันไม่ อาจไว้วางใจได้ให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปอีก ประเด็นแรก การ ดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ ผิดพลาดล้มเหลว วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส เกิดปัญหาทุกข์ยาก ทุกขัวละแหง ปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไข อย่างที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญา พนักงานถูกเลิกจ้าง บริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมาก การแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดผิดที่ผิดทาง ประชาชนเกิดปัญหา หนี้สิน ทั้งในระบบและนอกระบบ หนี้ครัวเรือนสูงถึง 104% ราคาข้าวโพด ข้าว มันสำปะหลัง ราคาอ้อย ปาล์มน้ำมัน พืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ตลาดหุ้นดำดิ่ง เศรษฐกิจไทย มืดมน รัฐบาลกลับนิ่งเฉย ไม่มีมาตรการใดๆ มาแก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน จริงๆ ผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายกให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับ เพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคยบริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อน ด้านธุรกิจมาก่อน คงมีประสบการณ์ที่จะมาช่วยประเทศชาติได้บ้าง แต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีกจน GDP ของไทยลังท้ายในกลุ่มอาเซียน ประเทศอาเซียน และที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจ ด้วยการตัดงบประมาณนับแสนล้านบาท ที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจ แต่นายกรัฐมนตรีกลับเอาเงินก้อนนี้ไปแจกเงินหมื่น ซึ่งธนาคารโลกและกองทุน IMF ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผล ควรกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการต่างๆแทน ถ้านายกรัฐมนตรีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาหัสเช่นนี้ ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ประเด็นต่อมา ผมห่วงประเทศชาติเป็นอย่างมาก และไม่สบายใจต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคง คือเรื่อง MOU 44 ที่วันนี้ท่านพาประเทศชาติสู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเลมูลค่ามหาศาล ที่น่าเศร้าใจคือลูกเรือของประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีรับปากว่าจะนำกลับมา แต่นี่ก็ผ่านมา4 เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับ ในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิต เป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมั่นคง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมาก ผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรี ที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจ ในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์ แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับ ประเด็นที่3การบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจร ที่เรียกว่า Entertainment Complex รัฐบาลพยายามที่จะผลักดัน มันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่าคาสิโน จะนำชาติไปสู่ความหายนะ อันตรายอย่างที่สุด เพราะ จะทำให้สังคมอ่อนแอ และเกิด ธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมาก ซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทย ได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสีเทา ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมและพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้ว อีกประเด็นสำคัญคือ นายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งที่รู้ว่าเป็น ที่ดินธรณีสงฆ์ ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัว มากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพ การที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรี ได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไป ตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไป ผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเอง ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการสสของพรรคพลังประชารัฐอีก4ท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูดผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญามีความอ่อนน้อม แต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเอง ครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับโชคดีครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทาง สมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปราย ในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะ ตอบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสมาชิก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ